เด็กๆ ออกไปกิ๋นน้ำกั๋นลูก กิ๋นน้ำแล้วก็ไปลงแปง โอ้ย วูดดี้ โอ้ น้ำในคอกไอ้วูดดี้บ่มีแล้วเนาะ เขาออกไปแล้วนี่ถังอะ น้ำบ่แห้งก้า คนงานเปิดใจ๊อยู่ โฮงงัวนมบ่ลูก ไอ้วูดดี้หิวน้ำครับ ตี้อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ แดดออกฮ้อนละครับ แต่เจ๊าฝนตกอยู่บะบะ แลงมาแดดออกเฉยเลย ฮ้อนโดยอีกอะ เนาะ ภูเขาทองก็หิวน้ำ อันนั้นใผน่ะ โอ้ ก็ว่าใผวะ พรรษา น้องพรรษา ลูกสาวพ่อวูดดี้ นี่ครับ พ่อวูดดี้กินน้ำอยู่ครับ ใจเย็นๆ ครับ เดี๋ยวจะลงแปงครับ ตะกี้ชุดแรกเจ้า หมู่ลูกแม่ลูกน้อย แม่ต๊องแก่เข้าคอกไปละ อันนี้ชุดไหนวะ ชุดควายรุ่นเนาะ อันนี้มันรุ่นแล้วกะหา อันนี้รุ่นใหญ่ เดอะแบก นี่ ตัวจิ๋วๆ มินิหนึ่งตัวครับ เด็กชายบอบอครับ เด็กชายบอบุญครับ ลูกพ่อใบบุญครับ พ่อใบบุญของกมลพันธ์ฟาร์มครับผม เดี๋ยวแดดออกแล้ว เนี่ย น้องพรรษา ลูกสาวพ่อวูดดี้ วัย 10 เดือน อันนั้นแม่หมู แล้วใครวะ อ๋อ ไม้ทอง นี่ถุงทอง ลูกสาวพ่อวูดดี้ ไปอย่างหั้น พ่อวูดดี้ไปอย่างหั้น เฮ้อ โดนต๊าบละบ่ โดนหนึ่งป๊าบละบ่ ไป เอาลูกไปลงแปงไป ไปลงเล่นน้ำกั๋นเลยไป ดู อุ้ย เจ้ามัน เจ้ามัน สุก มันเมากิ๋นหญ้า เจ้ามัน หญ้ามันปูสุนบุญฮะ ปล่อยมันใช้กิ๋นหญ้า